ฮะ
เอ้ย ชิบหายละ อะโหล มาเคมเบ
ครับว่า
ฮัลโหลครับ
ไงครับ
เดคุณแม่เขาตายอะเขาตุยอะช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้โห
เขาตายได้ไงครับ
ไม่รู้อะครับพาเขาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เขาไปเลยตายครับ
สงสัย จะใหญ่ไปหน่อย
อะไรใหญ่อะครับ
อะไรใหญ่ครับเนี่ย
เออเออไม่มีอะไรครับไปส่งโรงพยาบาลก่อนได้ไหมครับ
พี่สาวทำอะไรเพื่อนเพื่อนแม็กผมหรือเปล่าครับ
เออไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเพื่อนผมหรือเปล่าครับเนี่ย
ต้องถามเพื่อนคุณดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวน้องอุ้มไปเลยครับเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวผมพาไปครับเดี๋ยวผมพาพี่ไปครับ
ให้อุ้มเลยเหรอคะ ฮะให้
ไปกับไอเจิดแล้วครับพี่ไปกับไอเจิดเลยเดี๋ยวอันนี้
ไม่ ไป
เดี๋ยวไปกับผมก็ได้
ใช่ครับ
เอาละ
ครับ
ไปกับเดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวปล่อยมันไว้
รถมันไม่
ผมจัดการ
เดี๋ยว
พอ
ได้ผม
ปล่อยมันไว้นี่ก็ได้ครับ
อะ แล้วพี่จะอุ้มทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมพาไปครับ
พี่จะเอาหนูไปไหน
ไปกับไอเจิดนะไปกับไอเจิดแล้วครับพี่สาว
ไปได้ใช่ไหม
ได้ครับไม่มีตายครับ
ใช่ครับไปได้ครับ ไอแม็กไม่ว่าครับแม็กไม่ว่า
ไม่ตายอยู่แล้วครับไปกับผมครับ
ไม่ได้เอาไปเอ้ย คุณไปโรงพยาบาลพาเอ้าคุณ
ได้ครับเดี๋ยวพาไปครับ
คุณไปไหน
ไปโรงพยาบาลครับ
โอเคโรงพยาบาลนะ
เอาไอ้เหี้ยกูจะตาย เอาไอ้เหี้ย
พี่ครับผมจะตาย
จะตายเหรอคะ
พี่ช่วยผมด้วยครับพี่ผมจะตายพี่ ช่วยด้วยครับผมตาย
จะ อย่าเป็นไรอย่าเพิ่งไปอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยควยโคตรเสียเลย
แฟนกูมาแฟนกูมา
ไอ้เหี้ยตาย
แฟนกูมา
เขาตุยอีกแล้วอ่ะไปโรงพยาบาลก่อนเร็วไปโรงพยาบาล
อีก5 วิอีก5 วิกูจะเกิดเอาแฟนกูมา กูจะเกิดแล้ว
เดี๋ยว
01เกิดแล้ว
เว้ยไปรับแม็กก่อนฮัลโหลแม็กยังอยู่ข้างหลัง ไปพาเขาไปโรงพยาบาลก่อนได้ให้แม็กตามมาที่หลัง
พี่เจิด ไปโรงพยาบาลเลยไหม
ไปอะโหลไปตามเขาก่อน
นี่
โอ้โหย อ๋อ
ควยลืมกินข้าวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวส่งหมอ ฮัลโหลคะมีหมออยู่ไหมคะพอดีเขาเป็นลมแดดอะค่ะ
ได้ครับวางเลย
เออวางเนี่ยค่ะพี่
ฉีดยาไหมครับ
จริงนะครับ ขอบคุณครับ
เบบีมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไง จะพา จะพาเธอมาโรงพยาบาลไงแต่ว่าเนี่ยน้องเธอสลบก่อนอะ
อะไรสลบ
อะ ก็ไม่รู้อ่ะ
หมอฉีดยานะหมอฉีดยาฉีดยาฉีดยา
สวัสดีครับสุดหล่อ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยคุณ
มันทำอะไรมันทำอะไร
จะแตะอ่างอย่างนี้
หนักกว่าดราฟอีก 555
มันหนักกว่าพี่ดาวอีกอะเนี่ย พี่ดาวเขาแบบขอเป็นแฟนอะแต่มันดูมันทำดิ เอาหาย อ๋อมันลงโรงพยาบาลแน่เลยว่ะ ผมจำได้ไหมจะมาอยู่ตรงนี้ ไงก็มาอยู่ตรงนี้แน่ๆ ใช่ป่าวะเนี่ย
ผมเห็นมันอยู่หลังโรงพยาบาลนะพี่เมื่อกี้
เอ้ย ไอ้เจิดไอ้เจิด
ครับ
กูจะพาแฟนกูไปแจ้งความมึงเตรียมเลยมึงทำอะไรแฟนกูมึงกอดแฟนกูนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่แจ้งจับผมเลยครับผมเพิ่งมาครับ
คุณคุยกับมันดิคุณ
คะ คุณลวนลามหนูสองรอบแล้วนะ สามด้วยซ้ำ
ผมไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำเลยครับ
เออ คุณกอดเลนนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
แต่
กูไม่รู้แหละกูไม่รู้แหละกูไม่รู้แหละ
คุณตั้งใจอ่ะ
กูไม่รู้แหละ
คุณแอะอ่างหนูอ่ะมันโดนหน้าอกหนูด้วยนะคุณ
กูไม่รู้แหละ มึงแตะอ่างแฟนกูมึงทำอะไรไม่ดีนะมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงรอกูถึงสอนอเดี๋ยวมึงรอ
แบบมึงช่วยคุยดิเดี๋ยวมันจับกูมันชื่อกูขึ้น
ได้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  เฮ้ยมึงใจเย็นอย่าไปทำไปเจอเลย
ผมไม่ได้ทำครับ
คุณคุยกับมันดิ
มันเด็กอ่ะมันเด็กอ่ะไอ้แม็ก
คุณทำอ่ะเขาทำอ่ะโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยทำร้ายร่างกายอีกแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้ทำ
มันเด็ก
อุตส่าห์พา
ครับ
มันเด็กเว้ย
ไปชนพาไปโรงพยาบาล
ไอ้แม็กมึงก็ใจเย็นหน่อย
ผมไม่ได้ทำครับ
ใจเย็นมันไม่ค่อยรู้ภาษีภาษา
น้องมึง น้องมึงอ่ะแตะอ่างแฟนกู
เออมันก็ปล่อยผ่านไปไม่ได้เหรอเพื่อน
กูจะพาแฟนกูไปแจ้งความโดนคดีทำไม่ดีไม่ร้าย
เออ อ่ะเดี๋ยวไปส่งที่บ้านเดี๋ยวไปส่งที่บ้านมึงก็ไปสวีทกับแฟนต่อไง
คุณ
คะว่าไง
ผมเลือกเลยว่าจะเอาเรื่องมันไหมหรือว่าเราจะไปสวีทต่อ
อ่ะแล้วแต่ค่ะ
ปีใหม่ทั้งทีก็ต้องสวีทกันเต็มที่ดิถ้าอย่างงี้มันก็เสียเวลาถูกปะล่ะ
แล้วแต่คุณอ่ะผมอ่ะ
ไม่แต่ว่าหนูโดนแต่อ่างนะ
เดี๋ยวผมจัดการนะครับเดี๋ยวผมอบรมให้
หนูโดนแต่อ่างอ่ะต้องหนูโดนแต่อ่างนั้นหนู
หลักรอบแล้วเว้ยมึง
งั้น
ทำอะไรได้อ่ะ
มาคุยกับผมตรงนี้ได้ไหมครับ
คุยเหรอ
เนี่ยตามมาเนี่ยครับผมขอคุยสองคนครับ
คุย ได้ ได้นะ
ไปคุยกันสองคนกับแจ็ค
ฮ่า
ไปไกลเกินไปเปล่า
ไม่
ไกลไกลเกินไปหรือเปล่า
อีกนิดมันจะตดให้พี่ฟังแล้วนะ 555
ไม่ไกลครับ ไม่ไกลครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ
เออว่าไง
คือผมมาไม่ได้ตั้งใจครับที่จะ
ไม่
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจริงเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ยคุณทำอะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยคุณจะหนีอย่างนี้เหรอ เฮ้ย หนีอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่เขาทำผมครับเขาทำผมใช่ไหมครับ
หนีอย่างนี้เหรอ
เขาทำผมครับผมไม่ได้ทำอะไรนะ
คุณต่อยเจิดทำไม
แตะอ่างหนูอีกแล้ว
ครับ
คุณต่อยเจิดทำไม
เขาแตะอ่างหนูอีกแล้ว
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณต่อยเจิด
อ่ะ
ครับ
ทำไมคุณต่อยเจิดทำไม
เขาแตะอ่างหนูอีกแล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไปเอ้ยไอ้แม็กไปเคลียร์กันที่บ้านไปเคลียร์กันที่บ้านอย่าทะเลาะอย่างนี้คนเยอะเพื่อน
คุณต่อยเจิดทำไม อ๋อแล้วผม
ไปเคลียร์
ผมไม่ได้ทำครับ
คุณต่อยเจิดทำไม
โอ้ย นี่คุณต่อยเลนเหรอ
ไปเคลียร์
เฮ้ยเจิด มึงทำอะไรแฟนกู
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
มึงไปเคลียร์
คุณเขาทำอะไรคุณ
เขากอดเลนอีกแล้วอ่ะ
มึงกอดแฟนกูเหรอ ไอ้เจิด
เปล่าครับไม่ได้ทำเลยครับ
คุณเลน
จะ ไม่ได้โกหกนะ ไม่เชื่อคุณก็กลิ่นตัวน้องคุณดีมีกลิ่นเลนติดด้วยอะ
เขาทำคุณใช่ไหม เฮ้ย มึงไอ้เจิด น้ำหอมดีออที่กูฉีดให้แฟนกูอะ ทำไมมันติดไปที่ตัวมึง
ผมไม่ได้กอดเลยครับ
แจ้งความแจ้งความ
ไอ้เลนเอ้ย เลนไอ้เจิดมันทำอะไร
อาจจะไม่ได้เรียกอะ ขอกอดหนูจับหน้าอกหนูด้วยลามใช่
ไอ้เจิดมันกอดเลนใช่ไหม
โดนหน้าอกหนูด้วย
ผมชื่อเจดนะครับ
ไอ้เจิดไอ้เจิดไอ้เลนขึ้นมา เขาจะพาเธอไปแจ้งความ
เอ้าพี่คือไร
แจ้งความเลย
คือ
เฮ้ยอย่า
ให้
มึงไม่จบ
ทำเลยครับ
โดนจับเลย
ใช่ปะ
ผมไม่ได้ทำครับ
คือมึงกอดแฟนกูใช่ไหมไอ้เจิด
ไม่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำครับ
มึงหลายรอบแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำครับช่วยด้วยครับพี่ผมช่วย
มึงหลายรอบแล้วไอ้เจิด
พี่ช่วยผมด้วยพี่ผมไม่ได้ทำเขาเลยนะครับ
มึงอย่าทำให้เจอไอ้เหี้ยมึงก็ไปสวีทกันต่อเลยปีใหม่นะเว้ย
เธอ เธอ
ค่ะ
ไม่แต่ผมไม่ได้ทำเขาเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำเขาจริงๆครับ
อะไรอ่ะเฮ้ยอย่า
เธอ
ผมไม่ได้ทำเขานะครับ
เออดูดิดูดิดูดิ
เธอขึ้นมา เธอขึ้นมา ไอ้แบ็ค
อะไรเพื่อน
มึงพา น้องมึงไปสอนอ
มึงจะไปดิไปกูโดนจับดิเฮีย
ไม่ไปไงไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงชนมันให้ตายดิมึงชนมันให้ตายดิมึงชนมันให้ตายดิมึงชนให้มันตายดิมึงเอาไม่ต้องแต่ไม่ต้องชนไม่ต้องขับชนนะมึงขับเอาไอเนี่ยเอาบังหน้ามันอะบังหน้าไม่เฉยมันเข้าไปร้านกิจ ไปเข้าไปในร้านกอล์ฟ
มันเข้าไปในไหนสนามกอล์ฟเหรอ โอ้โหมันเบิกรถดิ
เฮ้ย
เอาไปไหนแล้ววะ
ผมไม่ได้ทำเลยครับ
ขึ้นมา
เอ๊ะ ทำไม
เฮ้ยมึงชวนแฟนกูไหม ขึ้นมา ไอ้เจด
พี่ครับผมไม่ได้ทำนะครับ ไม่เชื่อไปคุยใหม่อีกทีได้ไหมครับ
พี่เรียนลงมาก่อน
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
คุณ สรุปแล้วคุณจะไปสอนอใช่ไหม
ไป ไปคุยอีกรอบได้ไหมครับผมไม่ได้ทำนะ
ไปไปค่ะไปไปไป ไปค่ะไป
กูเชื่อแฟนกู กูไม่ฟังมึง
งั้นเราไปคุยกันอีกรอบไหมครับแต่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะ
ไอ้เจดมึงขึ้นรถมา
เจดน้องชายพี่นะพี่
ไอ้เจดมึงขึ้นรถแล้วมึงไปเจอกับกูที่สอนอ
ชนมันไงให้ตายวะพี่ยังไม่เอารถยนต์บ้า
ขอบคุณค่ะ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค แฟนกูบอกเนี่ยแฟนกูบอกเนี่ย
ไม่รู้ไงกูไม่เห็นเว้ย
ยังไงแฟนกูบอกเนี่ย เดี๋ยวมึงเตรียม
คิดว่าเขาโกหกเหรอ
เขาไม่คิดว่าเธอโกหกเขาว่าเธอพูดจริง
ผมไม่ได้ทำเลยครับ
ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค
ว่า
เธอ
ค่ะ
กูไม่เห็นไงกูเลยไม่รู้ไง
เคลียร์กับมันหน่อยดิสรุปมันกอดเธอไหมเนี่ย
ใช่ไก่เจิดเนี่ย
กอดจริงๆสี่รอบแล้วเนี่ย เขาจะโกหกเธอทำไมอ่ะ
มึงหลายรอบแล้วนะไอเลน เฮ้ยไอเจิด
อ่ะ
ฮะ
ผิดคน
มึงหลายรอบแล้วนะไอเจิด
ผมไม่ได้ทำครับ
แล้วมึงจะเบียดกูทำไมแบ็คมึงตาเหล่เหรอวะ กูเนี่ยมองทางไม่ตรงเนี่ยมึงยังจะเบียดกูอีก
มึงอะขับเบียดกู
แล้วมึงชนตูดให้กูดิเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนไอเจิด มึงชนทำไมแบบนี้ล่ะ
อย่าให้มันถึง
เออดีดีดีพอแล้วพอแล้วแบ็ครถพังไอสัตว์รถพัง
เดี๋ยวตาย
ไอสัตว์รถพังไอเหี้ย
อ่ะ ตัวอีกแล้วจะตายแล้วนะ
เอ้ยผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ
คุณตั้งใจนะเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ทำไม่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ
แจ้งตลอก่อน คุณทำ
พี่ครับพี่ครับหยุดก่อนได้ไหมอ่ะ
คุณทำไม่เอาอ่ะกลัว
เบบี
อ่ะ
ที่รักแจ้งตลอเลย
เอาไป
เบบีไปฟ้องตลอเลยตกใจอะไรเบบี
ตกใจ โอ๊ยตกใจ
เฮ้ยมึงชนแฟนกูนะเว้ยกูแจ้ง
เฮ้ย
เอ้ยจะตาย
ไปมึงนะเว้ย
คุยกันก่อน
โอ๊ยตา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 ย
เบบีเธอจะตาย
ให้ ให้หนูให้หนูเอาเขาไปเกิดก่อนได้ไหม
เอาไปสอนอเลยตัวเอง
อะไรนะครับ
ตัวเองเขาจะอุ้มศพเขาตัวเองก็เอาไปสอนอเลย
ให้ ให้เขาเกิดแต่มันจะบ้าเฮ้ยไปด้วยฮัลโหล
อุ้มสิตัวเอง
เอามันไปทิ้งเลยครับ
เออโอเคครับพี่โอเคครับน้อง
ไอ้แบ็ค
ไปเพื่อน
พากูไปสอนอ กูจะเกิดภายใน50 วิ พากูไปสอนอ ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค
เขาจะแจ้งตลอเขาแจ้งตลอพี่ ผมไม่ได้ทำเขาจะมาจับผมพี่เขาจะมาจับผม
ไอ้แบ็คพากูไปหาแฟนกู กูจะไปอยู่กับ baby กูจะเกิดอีก10 วิไอ้แบ็คพากูไปสอนอกูจะไปอยู่กับ baby
จอดเลยครับจอดเลย ปล่อยไว้นี่แหละไปแล้ว
กูเหลืออีก5 วิ กูไปด้วย
ไปสอนอไปสอนอ
เฮ้ยมันไปขึ้นรถแบบใครวะน่ะ
ไปสอนอไปสอนอดิไปสอนอดิไปสอนอไปสอนอด่วนเลยโปโลเฮ้ยไอแบ็ค